มันคงจะเป็นด้วยโชคช่วยหรือปาฏิหาริย์ก็เหลือจะเดา กระสุนปืนพกทั้งสองนัดกระทบกับเหล็ก แล้วฉลับเฉียดร่างพกากลองออกไปอย่างน่าหวาดเสียว และแทนที่พกากองจะเพ่นหนีเธอกลับกระโจนพรวดเข้าหาอรัญญา ปากก็ร้องตะโกนบอกเพื่อนสาวเสียงลั่นไปหมด ข้างล่าง ช่วยแก้มัดพวกข้างล่าง กลองการก็มีปฏิภาณดีเหลือหลาย พอขาดคำก็กระโจนพรวดกลับลงไปจากรถ ปล่อยให้พกากองบุกชาร์จเข้าหาลูกเสียใช้ตามลำพัง พกากองเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนยิงเบิกทางออกไปด้วยความผลีผลาม เนื่องจากเป็นการยิงด้วยอาการรีบร้อนลูกกระสุนจึงพลาดเป้าหมายไปอย่างบุดหวิดเต็มที พอรู้ว่าตัวเองยิงผิดพกากองก็เหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกไปอีกนัดแต่ก็เหมือนกับโชคร้ายเพราะกระสุนหมดอย่างไม่รู้ตัว อีอกตัญญู เสร็จกูละมึง อรัญญา ซึ่งรู้โดยสัญชาตญาณว่าลูกสาวเฒ่าจรกระสุนหมดคำรามออกมาด้วยสีหน้าหิ้มเหี้ยม พร้อมกับทำท่าจะกระดิกนิ้วที่อยู่ในโกงไกแต่พกากองอาศัยความรวดเร็วกระโจนพรวดไปคว้าตัวปืนที่อยู่ในอุ้งมือของลูกสาวเสียใช้เอาไว้ได้ก่อน ถึงแม้จะโดนจับตัวปืนแต่อรัญญาก็กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกด้วยเจตนาจะยิงในระยะเผาขน แต่ไกปืนไม่สามารถจะขยับลูกปืนให้สับลงบนจานกระสุนที่ลอยอยู่ในลูกโม่ได้ ทั้งนี้เพราะลูกสาวเท่าหัดซึ่งได้รับการฝึกฝนทั้งในด้านการยิงปืนและการป้องกันตัว ตลอดจนการต่อสู้ในระยะประชิดตัวมาแล้วทุกรูปแบบจากเชิงชุมพวง เอามือตะปบลูกโม่เอาไว้แล้วออกแรงกดจนอรัญญาไม่สามารถจะเหนี่ยวไกได้อีกต่อไป มันเป็นการเดิมพันชีวิตด้วยชั้นเชิงและพละกำลังโดยฝากความหวังทั้งมวลเอาไว้ที่ฝ่ามือตัวเองอย่างเดียว ถ้าอุ้งมือหลุดจากโม่ปืนเมื่อไหร่ทรวงอกของพกากองมีหวังพลุนเป็นหลังผึ้ง เพราะลูกสาวเสียชัยจะต้องยิงรัวอย่างชนิดไม่ยั้ง อีหมวย มึงตายแน่ พกากลองสบถด่าอรัญญา พร้อมกับออกแรงกดปืนอย่างสุดแรงเกิด อรัญญาก็สะบัดตัวแรงๆจนร่างทั้งสองล้มกลิ้งอยู่บนตัวรถแทรกเตอร์อย่างน่าหวาดเสียว ถึงแม้จะล้มแต่พกากลองก็ไม่ยอมปล่อยมือให้หลุดจากลูกโม่อย่างง่ายๆ เพราะรู้ดีว่าชีวิตของเธอฝากเอาไว้กับอุ้งมือทั้งสองซึ่งกดล็อกลูกโม่ปืนอยู่นั้น ส่วนกองการซึ่งกระโจนแผวลงจากรถแทรกเตอร์ก็ตรงไปช่วยแก้มัดให้กระเชิงชุมพลวงเป็นคนแรก พอข้อมือและข้อเท้าหลุดพ้นจากหลักที่ตึงอยู่กับพื้น เชิงก็ผวาเข้าไปแก้มัดให้ดวงแข้งเหล็กเป็นคนต่อไป ปากก็ละลำลักบอกกองการด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ การช่วยแก้มัดให้เพื่อนพี่หน่อย กลองการก็มีสติสัมปชัญญะดีอย่างเหลือหลายเธอโยนปืนพกที่ถืออยู่ในมือให้กับเชิง พลางตะโกนดังๆพี่เชิงเอาปืนการไป ชวนชมปลอดภัยแล้ว เชิงชุมพวงรับปืนที่ลูกตาแฉ่งโยนมาให้ได้อย่างบุดบิด กำลังใจเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวแต่แล้วก็ต้องผวาลุกพรวดขึ้นด้วยความตกใจเมื่อเห็นอรัญญากับพกากองซึ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างเอาเป็นเอาตายกลิ้งตกลงมาจากรถแทรกเตอร์อยู่เบื้องล่าง เชิงทำท่าจะผวาเข้าไป แต่พกากลองซึ่งแย่งปืนอย่างเอาเป็นเอาตายและขณะนี้สามารถกดร่างของอรัญญาลงไปนอนหงายอ้าซ่าอยู่กับพื้นเงยหน้าขึ้นมาเห็นพอดีก็รีบปรามเอาไว้เสียก่อน ไม่ต้องห่วงพกา แก้มัดให้เพื่อนพี่ก่อน เชิงรีบทรุดตัวลงไปแก้เชือกให้เพชรมีดคู่ อึดใจใหญ่ๆต่อมาสามสหายก็หลุดเป็นอิสระครบถ้วนทุกตัวคน แต่แล้วก็ต้องฟุบร่างลงหมอบตามเดิมเมื่อมองเห็นสมุนของเสี่ยชัย 6-7 คน วิ่งด่าหน้าเข้ามาที่รถแทรกเตอร์และพร้อมกับยิงกราดเข้ามาอย่างหูดับตับไหม้ เสียง M16 และปืนลูกซองยังคงดังประสานกันสนั่นหวั่นไหวไปทางไร่กลุ่มคนงานที่มีเพียงมีดและไม้เป็นอาวุธโดนยิงตายเหมือนกับใบไม้ร่วงแต่ทุกคนซึ่งหวังจะเป็นไทยก็ไม่ได้เกรงต่อความตายแม้แต่น้อย ยังคงบุกหนุนเนื่องเข้าไป พอชาร์จถึงตัวก็ใช้มีดและไม้ลุมฟันและตีจนลูกน้องเสี่ยชัยน่วมไปหมดทั้งตัว เฮ้ย รถแทรกเตอร์ ขับแทรกเตอร์ชนแม่งเลย พอมองเห็นรถแทรกเตอร์ยังคงติดเครื่องกระหึ่มอยู่เพชรมีดคู่ก็ละล่ำละลักด้วยความดีใจ และพร้อมกับคลานพรวดเข้าไปด้วยเจตนาจะยึดเอารถดังกล่าวบุกจู่โจมเข้าไปในโกดังของเสี่ยชัยอยู่ในที เอาลูกสาวมันไปเป็นตัวประกันด้วย ดวงแข้งเหล็กออกความเห็นให้จับอรัญญาเป็นตัวประกันโดยไม่คำนึงถึงอดีตว่าลูกสาวเสี่ยชัยก็คือเมียคนหนึ่งของเขานั่นเอง แต่พกากองก็สามารถเผด็จศึกได้รวดเร็วกว่าที่สามสหายคาดเอาไว้ ลูกสาวตาจรอาศัยจังหวะเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายจับกดลูกโม่เอาไว้และใช้สันมือขวาฟาดตูมลงไปที่กรามข้างหนึ่งของอรัญญาสามทีซ้อน ถึงแม้จะเป็นสันมือของผู้หญิงก็ตามแต่เมื่อพกากองได้รับการฝึกปรือจากเชิงชุมพวงมาแล้วอย่างช่ำชอง ผลของมันก็ทำให้อรัญญาสลบเหมือดไม่ได้สติสมปดี เร็ว ช่วยอุ้มมันขึ้นรถ ดวงแข้งเหล็กและล่ำละลักบอกเพื่อนๆพลางวิ่งเข้าไปหามลูกสาวเสี่ยชัยขึ้นรถแทรกเตอร์โดยมีเพชรมีดคู่วิ่งตามเข้าไปช่วยอย่างชนิดไม่ต้องรอให้สั่งซ้ำสอง สำหรับเชิงชุมพวงรีบปีนขึ้นไปนั่งบนเบาะ แล้วเข้าเกียร์ผ่านรถแทรกเตอร์ซึ่งกำลังติดเครื่องอยู่แล่นตรงเข้าหาลูกน้องเสี่ยชัย ที่ขณะนี้ชะงักกึกแล้วถอดกลูไปด้วยความตกใจ ขณะเดียวกันสองสหายที่อยู่บนรถก็ใช้ปืนที่ยึดได้จากอรัญญาและปืนของกรองการ และดมยิงออกไปอย่างประหยัดกระสุน คือเล็งจนมั่นใจและถึงจะยิง และมันก็ทำเอากลุ่มลูกน้องของเสี่ยชัยซึ่งยิงพลางถอยพลางในลักษณะเดินถอยหลังอยู่ในที่โล่งๆอันปราศจากที่กำบัง ต้องหันลีหันขวาง แล้ววิ่งเผ่นไปหาที่กำบังอย่างชนิดตัวใครตัวมัน แต่ก็มีอยู่สองคนที่โดนกระสุนของเพชรมีดคู่และดวงแข้งเหล็กเข้าอย่างจังเบอร์ ถึงกระนอนดิ้นพลาดอยู่กับผืน แต่ก็ยังไม่ทันจะขาดใจตายเลยทีเดียวพอเห็นเชิงชุมพวงขับรถตรงเข้าไปก็ผงกศีรษะ แล้วยกปืนขึ้นประทับอย่างลำบากยากเย็น เชิงชุมพวงเร่งเครื่องผ่านรถแทรกเตอร์ตรงเข้าหา แล้วเล่นทับอย่างไม่ปราณีปลาใส ตีนตะขาบแล่นทับที่ปลายเท้าก่อนเป็นอันดับแรก ลูกน้องเสี่ยไฉแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว น้ำเสียงที่เปล่งออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษามนุษย์ แต่เสียงร้องดังกล่าวก็ถูกกลบไปด้วยเสียงเครื่องยนต์อันอึกทึกคลึกโครมของรถแทรกเตอร์ ปืน M16 เชิงชุมพวงตะโกนบอกเพื่อนๆเมื่อมองเห็นปืนกลมือของลูกน้องเสี่ยไฉที่เขาโดนขับรถแทรกเตอร์ทับ กระเด็นตกอยู่ไม่ห่างจากตีนตะขาบเท่าใดนัก กูเอง เพชรมีดคู่ตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์และกระโจนผุงลงไปคว้าปืนมาเป็นกรรมสิทธิ์และแทนที่ยอดนักขว้างมีดจะวิ่งกลับขึ้นมาบนรถแทรกเตอร์ตามเดิมเขากลับเผ่นแนบไปยำเลืองขังที่ตัวเขาเองกับพวกโดนลูกสาวเสี่ยไฉจับมามัด แล้วชักลอกขึ้นไปห้อยกับคือตลอดทั้งคืนนั้นปากก็ร้องตะโกนเพื่อไม่ให้เพื่อนเป็นห่วง ขับตะลุยแม่งเข้าไป กูจะไปเอาของ เชิงชุมพวงพอจะเดาเจตนาของเพื่อนออก จึงเร่งความเร็วผ่านรถมุ่งหน้าเข้าไปยังโกดังด้วยความเป็นห่วงชีวิตคนงาน ซึ่งมองดูด้วยสายตาแล้วรู้สึกจะตกเป็นรองฝ่ายลูกน้องเสี่ยไฉอยู่หลายขุมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ถึงแม้ฝ่ายคนงานจะมีชาวบ้านหนองกระโดนของกำนันเชิญเข้ามาช่วยก็ตามแต่เนื่องจากกำลังพลของลูกน้องเสี่ยไฉมีมากกว่าหลายเท่า จึงสามารถตึงการบุกอย่างบ้าระห่ำของชาวบ้านหนองกระโดนเอาไว้ได้นอกจากนั้นลูกน้องของเสี่ยไฉก็ยังชำนาญภูมิประเทศและรู้ลู่ทางภายในไร่มากกว่าจึงสามารถหาที่กำบังแล้วเลือกยิงลูกน้องกำนันชื่นอย่างสนุกมือ เฮ้ย รถปิกอัพ ดวงแข้งเหล็กตะโกนบอกเชิงเสียงหลงเมื่อเห็นรถปิกอัพคันหนึ่งวิ่งฝนคลุ้งมองเห็นลิบๆอยู่นอกประตูเข้าโกดัง รถไอ้ตีฉัตรชัยลูกชายเสี่ยชัยพกาจำรถมันได้ มันเคยขับไปขนเหล้าที่บ้านบ่อยๆพกากลองตะโกนบอกเชิงชุมพวงเพราะจำรถของลูกชายคนโปรดเสี่ยชัยที่ไปติดพันเธอได้ มันเอาลูกน้องมาจมหูเลย ดวงแข้งเหล็กตะโกนสอดขึ้นมาด้วยสีหน้าวิตกกังวลเพราะมองเห็นกลุ่มคนนั่งอยู่บนกระบะไถแน่นเอียดไปหมด พอรถปิกอัพแล่นห่อตะบึงเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าโกดังกลุ่มคนซึ่งนั่งแออัดยัดเยียดอยู่บนกระบะไถก็กูกันลงจากรถ พร้อมด้วยปืนลูกซองและคาบินครบครัน แต่ก็ยังมีเหลืออยู่บนกระบะไถอีก3คนเหมือนกับจะทำหน้าที่คุ้มกันลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเสี่ยไฉ ซึ่งอาจจะนั่งอยู่ภายในเบาะที่นั่งตอนหน้ารถอยู่ในที จากนั้นรถปิกอัพก็วิ่งชาร์จเข้าไปในโกดังซึ่งมีโรงงานต้มเหล้าเถื่อนและโรงงานผลิตยาเสพติดเกือบทุกชนิดซ่อนอยู่ด้วยความเร็วสูงโดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ยืนอยู่บนกระบะไถช่วยยิง M16 กลาดไปตลอดทาง เท่าหาดเริ่มเอะใจก็สั่งให้ลูกน้องกำนันชื่นและดมยิงรถปิกอัพแต่ก็ดูเหมือนจะช้าเกินการไปซะแล้วเพราะรถปิกอัพคันดังกล่าวใช้ความเร็วแล่นห่อตะบึงเข้ามาในช่องประตูโกดังได้อย่างปลอดภัย โดยพุ่งชนทุกร่างของคนงานที่ขวางหน้าอย่างไม่ปราณีปราศัยแถมยังใช้ปืนยิงกราดเข้าไปอีกด้วยคนงานทั้งชายและหญิงที่บุกตะลุยเข้ามาจึงล้มระเนระนาดเหมือนกับใบไม้ร่วงก็มีปาน ส่วนเชิงชุมพวงก็ขับรถแทรกเตอร์วิ่งบุกตะลุยเข้าหาประตูโกดังโดยมีพรรคพวกนั่งเยอะแยะอยู่บนรถเต็มไปหมด และนอกจากนั้นก็ยังมีร่างอันสลบไสลของอรัญญาถูกหามขึ้นไปในฐานะตัวประกันอีกคนหนึ่งด้วย แรงกระเทือนของรถแทรกเตอร์ทำให้อรัญญาฟื้นคืนสติขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พอลืมตาขึ้นมาลูกสาวเสี่ยไฉก็ต้องหลับตาลงไปตามเดิมเมื่อรู้สึกว่าตัวเองถูกดวงแข้งเหล็กประคองร่างเอาไว้บนรถแทรกเตอร์ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ลูกสาวเสี่ยไฉนอกจากจะโหดเหี้ยมก็ยังมีความฉลาดเฉลียวและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมอันเป็นสายเลือดที่สืบทอดมาจากพ่อไม่มีผิดฉะนั้นพอรู้สึกตัวเธอจึงแกล้งทำเป็นสลบต่อแล้วก็ค่อยหลีตาชำเลืองดูการเคลื่อนไหวของบุคคลที่อยู่บนรถแทรกเตอร์อยู่ตลอดเวลา เป้าหมายแรกของอรัญญาก็คือปืนพกที่อยู่ในมือของอดีตสามีตัวเอง พอได้จังหวะก็ฉกริมฝีปากเข้าไปที่ข้อมือข้างที่ถือปืนของดวงแข้งเหล็กแล้วกัดอย่างไม่ปราณีปลาใส จนดวงแข้งเหล็กถึงกับสะดุ้งสุดตัว พลางสะบัดมือเล่าๆมันก็เลยทำให้ปืนที่ถืออยู่ในมือหลุดในทันทีทันใด อ้อมกอดที่ประคองลูกสาวเสี่ยไฉอยู่ก็พลอยคลายออกไปด้วยอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ อรัญญาถือโอกาสคว้าปืนแล้วก็โจนแผลวลงจากรถแทรกเตอร์ พอปลายเท้าสัมผัสผืนก็ฟุดตัวลงหมอบอย่างชนิดไม่กลัวหน้าอกหน้าใจพัง พอหน้าอกกระแทกผืนก็กลิ้งตัวไป 3-4 ทอด แล้วอาศัยความตกตะลึงของคนที่อยู่บนรถแทรกเตอร์วิ่งห่อแนบออกไปอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง ไอ้เพชร ไอ้เพชรมาแล้ว พอมองเห็นเพชรมีดคู่หิ้วเป้สนามเดินตรงเข้ามาที่รถแทรกเตอร์ เชิงชุมพวงก็ตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์บอกให้ดวงแข้งเหล็กที่กำลังใช้มือบีบเลือดที่ทะลักออกจากบาดแผลซึ่งเพิ่งจะโดนอรัญญาฝากรอยจารึกเอาไว้อย่างสดๆร้อนๆนี่เสื้อเกราะกระเป้ของมึง เพชรมีดคู่ซึ่งเพิ่งจะปีนขึ้นมาบนรถแทรกเตอร์และล่ำละลัก พลางยื่นส่งเป้กับเสื้อเกราะที่อรัญญายึดเอาไปจากเชิงชุมพวงตอนจะมาชักลอกอยู่กับคืนในโกดังให้กับเพื่อนสีด้วยท่าทางรีบร้อน ส่วนตัวเองหยิบมีดพกซึ่งเพิ่งจะเอาคืนกลับมาได้เสียบเข้าไปในซองพกพิเศษณบริเวณบ่าทั้งสองข้าง ปากก็คำรามออกมาด้วยเสียงกระหายเลือด ประเดี๋ยวกูจะกระชวกคอหอยมึงให้ดู อ้าวไอ้ดวง เมียมึงหายไปไหนล่ะ เมื่อไม่เห็นร่างอันสลบไสลของอรัญญาอยู่บนรถแทรกเตอร์ เพชรมีดคู่ก็ตะโกนถามแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ด้วยความแปลกใจ มันหนีไปแล้ว กูเสือกเผลอเองมันแย่งปืนกูไปด้วย มากูขับเอง ดวงแข้งเหล็กตอบด้วยท่าทางฉุนๆแล้วรับอาสาเป็นคนขับรถแทรกเตอร์ให้เชิงชุมพวง ซึ่งขณะนี้พระออกมาสวมเสื้อเกราะแล้วเปิดเป้สนามหยิบปืนคาร์บินติดหน้าไม้ออกมาขึ้นสายด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ชิบหายแล้วพวกมันปิดประตูโกดัง ดวงแข้งเหล็กซึ่งขณะนี้ทำหน้าที่เป็นคนขับรถแทรกเตอร์แทนเชิงชุมพวงอุทานขึ้นมาดังๆเมื่อเห็นประตูโกดังถูกงับปิดเอาไว้เหมือนกับว่าลูกน้องเสี่ยไฉที่อยู่ข้างในจะเดาแผนการออกอย่างทะลุปลุโปร่งว่า พวกของเชิงชุมพวงจะต้องใช้รถแทรกเตอร์บุกเข้าไปอย่างแน่ๆกิ่งดาวติดอยู่ในโกดังกับพวกคนงาน ลุงจรการเห็นลุงจรวิ่งตามเข้าไปด้วย เสียงและล่ำละลักของกองการทำให้พกากองซึ่งเป็นห่วงพ่ออย่างจับจิตจับใจก็โจรผานลงจากรถเหมือนยังไม่ตั้งใจ โดยมีเชิงชมพวงสลัดเป้สนามขึ้นสะพายหลังแล้วก็โจรแผวตามไปติดๆด้วยหัวใจอันร้อนรุ่มพอๆกัน จบตอนที่ 35 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เสียงปืนดังเป็นระยะระยะและโดยเฉพาะในโรงงานที่รถปิกอัพของลูกชายเสี่ยชัยเพิ่งจะขับตะลุยเข้าไปอย่างสดๆร้อนๆนั้น เสียงปืนดูเหมือนจะดังรัวเป็นประทัดแตกเหมือนกับเสียงปืนกลก็ไม่ปาน เสียงร้องบอกของกองกลางที่มองเห็นกิ่งดาวและเท่าหาดวิ่งตามคนงานเข้าไปในโรงงานทำให้พกากองและเชิงชุมพวงบังเกิดความเป็นห่วงขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ สำหรับเพชรมีดคู่ก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงลูกสาวเจ๊กหยูอยู่ไม่ใช่น้อย ถึงแม้กิ่งดาวจะมีประวัติอันฉาวโฉ่แต่เมื่อลูกสาวเจ๊กหยูยอมมอบตัวเป็นเมียแล้วก็ละทิ้งนิสัยไวไฟทั้งหมดแล้วจงรักภักดีต่อเพชรมีดคู่อย่างชนิดสุดสวาทขาดดิ้น นักขว้างมีดมือพการเกิดความเป็นห่วงและสงสารขึ้นอย่างสุดขั้วหัวใจ พอเสียบมีดคู่มือซ่อนเอาไว้ตามที่ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเพชรมีดคู่ก็กระโจนผึงจากรถแทรกเตอร์ แล้ววิ่งตามพกากองกับเชิงชุมพวงไปติดๆแต่ก็ไม่ลืมที่จะหันหน้าไปตะโกนบอกดวงแข้งเหล็กเสียงดังลั่น อย่าห่วงกู ขับรถแทรกเตอร์ชนประตูแม่งเลย ไอ้เชิง น้องสาวมึงอยู่บนรถนี่ เสียงตะโกนอันคุ้นหูที่ดังมาจากรถ10 ล้อทั้งสองคันทำให้พกากองกับเชิงชุมพวงชะงักกึก พ่อ พ่อไม่ได้เข้าไปในโรงงาน สำหรับพกากองถึงกับละละมาลักเมื่อเห็นพ่อของตัวเองซึ่งได้รับสมญานามว่าเท่าหาดถือปืนยืนบังล้อรถยิงตอบโต้ลูกสมุนของเสียชัยยังเอาเป็นเอาตายนั้น อีดาว อีดาวมันนึกว่าผัวมันโดนขังอยู่ในโรงงาน พ่อห้ามไม่ให้มันเข้าไปมันก็ไม่เชื่อ มันเป็นห่วงผัวมัน เท่าหาดพูดพลางยิงพลาง แล้วลูกข้าล่ะไอ้หลานชาย เท่าแชงซึ่งมองไม่เห็นกองการมากับพกากลองก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง อยู่บนรถแทรกเตอร์กับไอ้ดวงแข้งเหล็ก ลุงไม่ต้องเป็นห่วง รถมันมีเกราะเหล็กหนาเป็นคืบ เฮ้ยไอ้เพชรมึงจะไปไหน สองสามประโยคสุดท้ายเชิงชุมพวงหันไปตะโกนถามเพื่อคู่หูที่วิ่งผ่านเลยไปด้วยความเป็นห่วง กูจะไปช่วยกิ่งดาว เพชรมีดคู่วิ่งพลางตะโกนตอบโดยไม่หันหน้ามาดูแม้แต่แวบเดียว M16 ซึ่งยึดได้จากศพลูกน้องเสียชัยถูกยิงกลาดนำทางอย่างหูดับตับไหม เป็นที่น่าสังเกตว่าลูกสมุนของลูกชายเสียชัยที่มากับรถปิกอัพนั้นพอกระโดดลงจากกระบะท้ายก็กูกันเข้าไปยึดสมรภูมิหน้าประตูโรงงานเป็นที่กำบัง แล้วปักหลักและดมยิงเข้าใส่รถแทรกเตอร์ที่ดวงแข้งเหล็กกับกองการนั่งอยู่อย่างหูดับตับไหม อีหนู ลงมา เร็ว ลุงแฉงตะโกนเรียกกองการด้วยความเป็นห่วงแต่ลูกสาวไม่ยอมลงจากรถยังคงใช้ปืนยิงกราดเบิกทางโดยมีดวงแข้งเหล็กขับรถแทรกเตอร์บุกตะลุยเข้าไปด้วยเจตนาจะชนประตูโรงงานให้พังยับอยู่ในที รถ10 ล้อ เอา10 ล้อชนแม่งเลยเรามีตั้ง2 คัน เชิงชุมพวงออกความเห็นพลางกระโดดขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับอย่างตัดสินใจเด็ดขาด เล่นเอาพกากองต้องตามขึ้นไปนั่งเคียงข้างด้วยความเป็นห่วง ใครก็ได้ช่วยขับอีกคัน เชิงชุมพวงหันไปตะโกนบอกลูกน้องกำนันชื่นให้ช่วยขับรถอีกคัน กูเอง แล้วมันก็เข้าไปจี้จุดหัวใจของอดีตเสือหลายแห่งบ้านหนองกระโดนเข้าอย่างจัง กำนันชื่นรับอาสาขับรถด้วยตนเองทันที บัดดลนั้นเอง10 ล้อทั้งสองคันก็ติดเครื่องกระหึ่มแล้ววิ่งตามกันมุ่งหน้าเข้าหาประตูโรงงาน พอแซงรถแทรกเตอร์เชิงชุมพวงก็ชะโงกหน้าออกไปตะโกนบอกดวงแข้งเหล็กด้วยสีหน้าเหี้ยมๆกูจะไล่ชนไอ้พวกลูกน้องมัน มึงคอยชนประตูนะเว้ย ดวงแข้งเหล็กพอจะเดาแผนการของเพื่อนสีออกว่าเชิงกำลังหาทางกำจัดลูกน้องเสี่ยไฉที่วางแนวอยู่หน้าประตูโรงงานเพื่อให้ตัวเองขับรถแทรกเตอร์เข้าชนประตูได้อย่างสะดวก ดวงแข้งเหล็กจึงเร่งความเร็วของรถขึ้นอีกด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือ แทนที่จะใช้รถ10 ล้อวิ่งชาร์จเข้าชนประตูโรงงานเชิงชุมพวงกับพารถบุกตะลุยเข้าชนกลุ่มลูกน้องเสี่ยไฉซึ่งหมอบอยู่หน้าประตูโดยไม่เกรงเกรงลูกกระสุนที่กลุ่มลูกน้องเสี่ยไฉยิงตอบโต้ออกมาแต่อย่างใด กำนันชื่นก็พอจะเดาเจตนาของเชิงชุมพวงออก อดีตเสือหลายจากบ้านหนองกระโดนก็เลยขับรถไล่ชนลูกน้องเสี่ยไฉอย่างสนุกมือโดยมีกลุ่มชาวบ้านที่หลบอยู่บนกระบะท้ายช่วยยิงกราดอย่างหูดับตับไหม้ ตามปกติ รถ10 ล้อก็เปรียบเสมือนรถถังไกลๆอยู่แล้วลูกสมุนเสี่ยไฉส่วนมากใช้ปืนลูกซองซึ่งอำนาจทะลุทะลวงของมันไม่สามารถจะทะลุผ่านตัวถังรถ10 ล้อเข้าไปได้เลยไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น แต่ถึงกระนั้นลูกสมุนเสี่ยไฉก็สู้อย่างหัวชนฝาด้วยการวิ่งหนีพลางยิงพลางแต่แล้วก็ตกเป็นเป้ากระสุนหล้มผอยๆเหมือนกับใบไม้ร่วงอย่างน่าอเนจอนาถใจ ลูกน้องเสี่ยไฉสองคนวิ่งกระเซาะกระเซิงเข้าไปติดผนังด้านหนึ่งของโรงงาน แล้วหัวเขาก็โดนยิงแหลกคลานกระเสือกกระสนอยู่กับผืนมองเห็นถนัดตา เชิงชุมพวงขับรถพุ่งเข้าชนอัดกับผนังอย่างไม่ปราณีปลาใส รถ10 ล้อปะทะเข้ากับผนังโรงงานเสียงดังสนั่นบันไหว เสียงอันโหยหวนที่ตามมาติดๆก็คือเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวของลูกน้องเสี่ยไฉทั้งสองคน ที่โดนล้อหน้าเหยียบเข้าอย่างจัง แค่นั้นยังไม่หนำใจ เชิงชุมพวงเข้าเกียร์พารถถอยหลังแล้วเข้าเกียร์สองพารถวิ่งเข้าชนซ้ำอีกอย่างโหดเหี้ยมทารุณ เล่นเอาร่างของลูกน้องเสี่ยไฉแบนติดผืนเลือดทะลักออกมาแดงฉานไปหมด ลูกน้องของเสี่ยไฉบางคนวิ่งหนีเข้าไปเจอเพชรเมธคู่กระโดน F16 ยิงสกัดกระเด็นถอยหลังล้มดิ้นพลาดเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัวก็ไม่ปาน เพชรมีดคู่ยิงอย่างบ้าดีเดือดจนกระทั่งกระสุนหมดก็โยนปืนทิ้งเล่นเอาลูกสมุนเสี่ยไฉอีกคนที่บังเอิญวิ่งหนีหลุดสิบล้อเข้ามาสยะยิ้ม พร้อมกับสะบัดลำกล้องปืนคาบินเข้าใส่ด้วยเจตนาจะยิงให้คว่ำไปกับมือ มือขวาของเพชรมีดคู่สะบัดขึ้นหาด้ามมีดที่ซองพกพิเศษเหนือบาขวามองดูแทบไม่ทัน เมื่อเห็นอีกทีมีดขาววับจะซองพกก็ปลิวกับไปเสียบคอหอยลูกน้องเสี่ยไฉซะแล้ว ล่างที่กำลังสะบัดลำกล้องปืนชะงักกึกทำท่าจะล้ม แต่เพชรมีดคู่กระโจนพรวดเข้าไปกระชากด้ามมีดหลุดจากคอหอยเสียก่อน พอหางตาเหลือบเห็นเงาทางด้านซ้ายมือก็หมุนตัวขว้างมีดเข้าใส่ร่างทะมึนอีกร่างที่ถือมีดดาบกระโจนเข้าฟันอย่างชนิดทีเดียวกะให้ขาดสองท่อน ด้วยฝีมือการขว้างมีดระดับที่ผ่านการโชว์การขว้างคนจริงมาแล้วเกือบทุกมุมเมือง มีดคู่ปลิวเข้าไปเสียบเบ้าตาลูกน้องเสี่ยไฉจนมิด เล่นเอาลูกน้องผู้เคราะห์ร้ายของเสี่ยไฉถึงกับชะงักกึก มือข้างหนึ่งยกขึ้นตะปบเบ้าตาตัวเองทันควัน พอสัมผัสกระด้ามมีดก็กระชากออกมาตามสัญชาตญาณปลายมีดหลุดโผล่ออกจากเบ้าตาโดยมีลูกในตาหลุดห้อยล่องแล่งออกมาอย่างน่าหวาดเสียว เล่นเอาลูกน้องเสี่ยไฉซึ่งยังเหลือลูกตาอีกข้างต้องร้องออกมาฟังแทบไม่ออกว่าเป็นเสียงมนุษย์ เพชรมีดคู่สะบัดมือซ้ายขึ้นหาซองพกพิเศษเหนือบ่าซ้ายอีกครั้ง รวดเร็วจนมองดูแทบไม่ทัน ปลายมีดอันขาววับปักตรึงเข้าไปที่เบ้าตาของลูกน้องเสี่ยไฉอีกข้างเสียงหลองโหยหวนดังขึ้นเป็นคำลบที่สอง เพชรมีดคู่ไม่ยอมให้ร่างที่กำลังดิ้นเล่าเล่าล้มลงกับพื้นเขากระโจนเข้าไปประคองและกระชากมีดจากเบ้าตาแรงๆจนลูกในตาของลูกน้องเสี่ยไฉหลุดกลัวออกมาอีกข้าง มันเป็นภาพอันน่าสยดสยองใจที่สุดแต่หัวใจอันโหดหินของนักขว้างมีดไม่เคยมีความปราณีให้กับศัตรูหน้าไหนทั้งสิ้น เขาเช็ดคราบเลือดที่ใบมีดด้วยดวงตาอันขลุ่นคักเหมือนกับผีตายโหงก็มีปาน แล้วเสียบมีดลงไปในซองพกพิเศษเหนือบ่าตามเดิม จากนั้นก็วิ่งชาร์จเข้าหาประตูโรงงาน ซึ่งขณะนี้เพื่อนซี้ไอ้ดวงแข้งเหล็กกำลังขับรถแทรกเตอร์ทะยานเข้าชนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหล็กทั้งดุ้นที่มีขนาดและน้ำหนักไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ารถถังเท่าใดนัก ทะลวงผ่านประตูโรงงานที่ขณะนี้ถล่มทลายไม่มีชิ้นดีเข้าไปอย่างสะดวกโยธิน พอส่วนหัวของรถแทรกเตอร์โผล่เข้าไปเท่านั้นปืนทุกกระบอกที่เฝ้ารออยู่แล้วยังใจจดใจจ่อข้างในก็ระดมยิงออกมาเป็นจุดเดียวกัน แต่ดวงแข้งเหล็กก็เหมือนกับนกหลูไม่ยอมตกเป็นเป้ากระสุนให้ลูกน้องเสี่ยไฉสอมือเล่นง่ายๆ พอส่วนหน้าสุดของรถแทรกเตอร์กระแทกประตู ไอ้หนุ่มแข้งเหล็กที่เคยเตะคนตายคาเวทีมวยมาแล้วก็คว้าแขนกลองการกระโจนลงจากรถอย่างหรูเชิง แรงปะทะอันมหาศาลทำให้บานประตูของโรงงานถล่มทลายเป็นช่องโหว่ รถแทรกเตอร์ซึ่งไม่มีคนขับแล่นตะบึงเข้าไปพ้นประตูเครื่องก็ดับ แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะรถสิบล้อที่เชิงชุมพวงเป็นคนขับวิ่งห่อตะบึงตามมาติดๆก็วิ่งชาร์จผ่านช่องประตูอันแหลกลานเข้าไปอย่างไม่กลัวตายโดยมีรถสิบล้ออีกคันที่ขับด้วยฝีมืออดีตเสือหลายกลับใจกำนันชื่นแห่งบ้านหนองกระโดนขับห่อตามไปอย่างรวดเร็ว เสียงดังสนั่นเมื่อกันชนของรถ10 ล้อกระทบกับไม้กระดานจากกรอบประตูที่หัวห้อยล่องแล่ง มันก็เลยทำให้ช่องโหว่ของประตูกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เฮ้ย10 ล้อ ยิงแม่งเลย มีเสียงร้องตะโกนด้วยความตกอกตกใจดังแซดอยู่ภายในโรงงานและพร้อมกับมีเสียงตะโกนให้ยิงดังสำทับขึ้นมาอีก พอขาดคำเสียงปืนก็ดังรัวขึ้นมาเหมือนกับประทัดแตกที่ถูกจุดในวันตรุษจีนก็ไม่ปาน ถังลูกซอง M16 และคาบินดังประสานกันอย่างหูดับตับไหม้ เชิงชุมพวงไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเขาหักพวงมาลัยรถเลี้ยวขวาเข้าไปหลบอยู่ข้างๆต้นเสาปล่อยให้กำนันชื่นซึ่งขับรถห่อตะบึงตามเข้ามาติดๆเลี้ยวขวาไปจอดทางด้านซ้ายมือเหมือนอย่างจะเดาแผนการซึ่งกันและกันได้อย่างทะลุปลุโปร่ง เร็ว ลงรถยิงกับมัน เชิงชุมพวงตะโกนบอกลูกน้องกำนันชื่นที่กำลังปักหลักยิงตอบโต้อยู่บนกระบะท้ายรถ10 ล้อส่วนตัวเองก็หยิบลูกดอกหน้าไม้ขึ้นวางบนรางเหนือตัวปืนคาบินที่ขึ้นสายเอาไว้แล้ว พี่เชิง การกับเพื่อนพี่หายไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อพกากองมองมาเห็นร่างของเพื่อนสาวกับเพื่อนของเชิงปรากฏอยู่บนรถแทรกเตอร์ที่หมอบสิ้นฤทธิ์อยู่กลางโรงงาน ก็ละละมาลักขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง คงจะเป็นด้วยความรีบร้อนเชิงชุมพวงจึงมองไม่เห็นดวงแข้งเหล็กพากองการกระโดดลงจากรถแทรกเตอร์ก่อนจะชนประตูโรงงาน เขาจึงบังเกิดความกระสับกระส่ายขึ้นมาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เชิงชุมพวงค่อยๆเปิดประตูตอนหน้ารถแล้วพาพกากองไปยืนหลบอยู่ที่บังโคลนรถ ปืนคาบินติดหน้าไม้ถูกยกขึ้นประทับเล็งไปยังเป้าหมายเบื้องหน้าอย่างปราณีตบรรจง แล้วก็ดิกนิ้วลั่นไกด้วยความมั่นใจ สายหน้าไม้ดีดผึงได้ยินอย่างถนัดหู ถึงแม้จะเป็นสายลวดสลิงขนาดจิ๋วก็ตามแต่แรงดีดอันมหาศาลของมันก็ส่งลูกดอกเหล็กพุ่งเข้าเสียบก้านคอสมุนเสียฉายคนหนึ่ง ที่ยื่นโผล่หน้าออกมาจากต้นเสาเข้าอย่างเหมาะเหม็ง โอ๊ย กูโดน โดน ลูกน้องเสียไฉคนที่โดนลูกดอกพุ่งเสียบติดคอร้องลั่น แต่แล้วเสียงร้องก็สะดุดอยู่ที่คอหอยเพราะหลอดเสียงโดนหัวอันแหลมคมของลูกดอกปักทะลุในทันทีทันใด ปืนหล่นจากมือแล้วหล้มฟาดกับผืนเสียงดังโครม พี่เชิง คนงานตายเกลื่อนเลย พกากลองพูดพลางชี้ให้ดูศพคนงานทั้งชายและหญิงที่นอนตายเกลื่อนอยู่กับผืน ส่วนที่เหลือจากการยิงอันบ้าคลั่งของลูกน้องเสียไฉก็กระจายกำลังกันหมอบอยู่ทั่วโรงงาน ในมือกระชับถือมีดและไม้พลางคลานเข้าหากลุ่มลูกน้องของเสียไฉอย่างไม่เกรงเกรงต่อความตาย ถึงจะเป็นคนขี้ขลาดแต่เมื่อได้รับความกดดันมากๆพวกคนงานเหล่านี้ก็แค้นจนลืมความตาย เชิงชุมพวงพูดถึงคนงานทั้งชายและหญิงด้วยความหดหู่ใจ เมื่อเห็นคนงานตายเหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟแต่ทุกคนก็สู้ สู้เพื่ออิสรภาพและความเป็นไทยของตัวเองทั้งที่อาวุธเทียบกันไม่ได้อย่างกับฟ้ากับดิน จบตอนที่ 36 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ